สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา นำเสนอของพื้นบ้านนะครับ ของพื้นบ้านนี่คือผักตบชวาครับ ผักตบชวาที่เรามาเห็นกันนะครับ เราจะมาทำเป็นกระเป๋า เป็นของชุมชนของพื้นบ้านครับ คือผมก็อยากจะช่วยเหลือชุมชนของพื้นบ้านพยายามหาตลาดนะครับ ให้คนแก่หรือคนที่มีฝีมือในพื้นบ้านได้มีอาชีพ นะครับ ผมก็ขอเป็นแรงใจช่วยสนับสนุนอีกทางหนึ่ง นะครับ สวยมากครับ งานจะไม่เหมือนที่ไหนนะครับ รายละเอียดสวย นะครับ เกรดนี้เกรดส่งญี่ปุ่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากครับ เก๋ครับ ของพวกนี้ใช้ เก๋ครับไม่เหมือนใครเลยเห็นไหมครับ สวยแบบแต่ละแบบสวยมากครับ แล้วงานเขาจะเป็นงานละเอียดครับ งานละเอียดมาก ครับ เก๋นี่เกรดส่งญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วงานฝีมือครับ ไม่ได้ทำกันแบบลวกๆครับ แล้วแต่ละแบบเห็นไหมครับ สวยมากครับ ครับพวกนี้ใช้แล้วก็จะ ของธรรมชาติครับ ของธรรมชาติ ฝีมือครับ งานฝีมือ ครับ งานละเอียดมากครับ ถ้าสนใจหรือยังไงเดี๋ยวผมจะ ลงในหน้า YouTube ให้นะครับ ช่วยเหลือท้องถิ่นครับ ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันที่ว่า มีฝีมือครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเป็นแบบๆให้ดูเอาละครับ ทุกอันนะครับจะมีซิปครับ ซิปเพื่อไม่ให้ของข้างในนะครับ หล่นออกมานะครับ แล้วดูเรียบร้อยครับ ของส่งออกเลยนะครับ อันนี้ของส่งออกเลย คนญี่ปุ่นชอบมากครับ แต่ตอนนี้คือช่วงนี้จะเป็นช่วงนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมา ผมก็ได้คุยกับคุณยายคือคนที่ เขาสานก็ผมยินดีที่ว่า ในเมื่อทำ YouTube แล้วนะครับ อยากจะ ช่วยคนในชุมชนหาตลาดให้ นะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่ง ถ้าใครสนใจของหัตถกรรมสวยๆ ฝีมือ เนียบๆครับ ส่งออกญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้พูดจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้ครับ งานส่งออกเลยครับ ละเอียดมากครับ น่าจะละเอียดมาก